สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและนี่คืออ้วนผอม
และนี่คืออ้วนผอม Around the World
Around the World
มิงกะลาบา เจซูตินบาเดซองปีตอแม่ ภาษาพม่าไม่เหมือนไหมหนูเหมือนปะ
เหมือนมากเหมือนมากเลยครับตอนแรกงง
เหมือนไหม
ในที่สุดนะคะ หลังจากที่เราคอยกันมายาวนานเกือบ 3 ปีนะจ๊ะ วันนี้ค่ะ เราก็มาถึงที่นี่อีกรอบหนึ่งผู้ร่วมทริปของเรารวมทีมงานในรอบนี้หมอลำมากจ้ะทั้งหมด 46 ชีวิต และที่นี่ค่ะ คือเมืองบาตูมีลาสเวกัสแห่งทะเลดำเราเที่ยวตั้งแต่ริมฝั่งทะเลฝั่งนี้นะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจากตะวันตกไปถึงฝั่งตะวันออก แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำอะไรกันบ้างและจะสนุกขนาดไหนจ้ะไปเที่ยวกันจ้ะ
เฮ้
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนจุดที่สูงที่สุดอีกแห่งหนึ่งในเมืองบาตูมี
โอ้ทำไมเราต้องมาบาตูมี่ฮะ
บาตูมีเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญนะคะ อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจอร์เจีย เป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลดำแล้วก็มีความสวยงามมาก มาจอร์เจียก็ต้องมาบาตูมีแหละ เมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ขึ้นมาโดยที่เรานั่งกระเช้า เรียกว่าอาโก cable car เขาบอกว่าที่นี่นะเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในจอร์เจียด้วยเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะจ๊ะไป
เริ่มเลย
จุดที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะพาผู้ร่วมทริปของเราขึ้นไปกินข้าว เห็นวิวพาโนรามาของบาตูมีแล้วก็ทะเลดำซึ่งจุดที่เราจะพาผู้ร่วมทริปของเราขึ้นไปกินข้าวนะคะ อยู่ด้านหลังเราอันนี้เรียกว่า Alphabetic Tower ซึ่ง Alphabetic Tower เนี่ยเป็น tower ที่มีความสูง 130 เมตร สามารถขึ้นไปด้านบนแล้วมีร้านอาหารแล้วก็
ตึกเขารูปทรงแปลกตาไม่เหมือนใครเห็นไหมฮะเขาจะประดับด้วยตัวอักษรในภาษาจอร์เจียเห็นไหม
ใช่ และมื้อนี้บอกเลยว่าพิเศษและฉ่ำมาก ไปเลย
อ้วนผอมเนี่ยเป็นทัวร์ที่พอคุณป้ามาเจอแล้วคุณป้าหยุดอันอื่นหมดเลย
ตอนนี้เราพาทุกคนไปขึ้นเรือ ซึ่งเรือที่เราจะพาทุกคนไปเนี่ยจ้ะ ก็จะเป็นเรือที่เราจะไปล่องทะเลดำกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าล่องเรือประมาณครึ่งชั่วโมงเราจะเห็นอะไรบ้างในบาตูมี่นะจ๊ะ ไปจ้ะ
และเย็นวันนี้นะครับเรามาทาน seafood dinner นะฮะซึ่งทุกอย่างเนี่ยทำมาจากอาหารซีฟู้ดที่อยู่ในทะเลดำตรงนี้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจานนี้ฮะจานใหญ่ seafood platter มีทั้งกุ้งย่างมีทั้งปลาหมึกเห็นไหมฮะตัวเด่นๆตัวใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็มีหอยคล้ายๆหอยแมลงภู่นะฮะอบมีขนมปังนอกจากนี้ยังมีพิซซ่าซีฟู้ดก็เดี๋ยวกินเผื่อทุกท่านนะครับ
ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เมื่อมาบาตูมี่นะก็ต้องแวะมาเพราะว่ามันเรียกว่ายุโรปสแควร์หรือว่าจัตุรัสยุโรปนะคะซึ่งจะบอกว่าพื้นที่บริเวณรอบๆนี้นะคะเป็นตึกที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นสไตล์แบบ European ทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นตรงนี้ก็เลยเรียกว่าจัตุรัสยุโรปนั่นเองแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของการมาบาตูมี่นะคะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะนิยมมาที่นี่เพราะว่าถ่ายรูปสวยมาแล้วแบบได้ feel ยุโรปเก๋มากโรงแรมที่พักนะคะร้านอาหารจุดช้อปปิ้งนะคะรวมถึงคาสิโนที่แบบมีความสำคัญมากเที่ยวกันต่อค่ะ
มิงกะลาบา เจซูตินบาเดซองปีตอแม่ ก็ถามทางบ้านเหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนไหม
ที่นี่นะคะ ตอนนี้ที่เรามานะคะ ก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความสวยงามมาก จริงๆจะว่าเป็นโบสถ์อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าที่นี่นะเหมือนเป็นโรงเรียนที่เป็น monastery ค่ะ คือเป็นโรงเรียนสงฆ์หรือว่าเป็น โรงเรียนสำหรับนักบวชนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบเหมือนสมัยจอร์เจียยุคกลางนะคะ อันนี้นี่เริ่มสร้างแต่ประมาณปี 1106 นะคะ ก็ถือว่ายาวนานมากๆนะ แล้วก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่ว่าช่วงที่เรามาอาจจะมีการ renovate ซ่อมแซมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีพวกภาพเขียนสี fresco นะคะ มีอะไรที่แบบ เลิศมาก ระหว่างทางที่เราขึ้นมาที่ เกลติ monastery แห่งนี้นะคะ ก็เราก็จะได้เห็นภูเขาแล้วก็วิวสวยๆสองข้างทางของจอร์เจียบอกเลยว่า ดีจริงๆ ไปดูเลยจ้ะ นี่คือแม่น้ำริโอนี่ค่ะ
คือสะพานแห่งความรักนะฮะ หรือเขาเรียกสะพานขาวนะ
ตอนนี้
ไม่ใช่สะพานขาวที่
กรุงเทพ
กรุงเทพนะฮะ อันนี้สะพานขาวที่คูไทสึจอร์เจีย
ไป
เริ่มเลย
เรานะคะก็พาทุกคนมาอยู่กันที่เมืองคูไทสิหรือว่าคูไทสึนะคะ ซึ่งเมืองแห่งนี้สรุปออกเสียงว่าอะไร บางคนก็ออกเสียงคูไทซี่ บางคนก็ออกเสียงคูไทสึอันนี้เป็นเมืองที่เป็นชื่อภาษาจอร์เจียเนาะแล้วก็เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสวยงามมาก เราจะพาทุกคนนะไปดูโบสถ์ที่เป็นมรดกโลก ที่นี่คือโบสถ์บากราติเป็นโบสถ์ที่ได้รับการรับรอง โอ้ย
นะฮะแย่งซีน
โอ้ย
แย่งซีนมากเห็นไหมฮะ
เป็นโบสถ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก แต่ตอนหลังเนี่ยคือทำเลอะไปหน่อย คือทาสีใหม่อะไรใหม่ปรับปรุงใหม่ ก็เลยถูกถอนออกเดี๋ยวจากนี้ค่ะ
ก็มีระเบียบ
เราจะพาทุกคนไปที่เตต้าเคฟ ซึ่งที่เนี่ยเป็นถ้ำที่ใช้สำหรับหมักไวน์ จะไปเมาไปดื่มไปชิมกันตรงนี้เลย ไปค่ะ <laughs> บ้าไปแล้ว
มันเก้ามันจิ
เก้ามาโจ
A few moments later.
เมาค่ะ
ไหวไหมอ่ะ
ฉันทานไป3แก้วเอง ที่รู้สึกมันเซเซนิดนึงค่ะ คือรู้สึกทางมันไม่ค่อยตรง
แสงจันทร์แสงดาว พลางพลาว เป็นประกาย
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือสวนบอโจมี่เซ็นทรัลพาร์คนะครับ เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองบอโจมี่ เมืองบอโจมี่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำแร่ และเป็นที่ตากอากาศของชนชั้นสูงในสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้คนจอร์เจียก็เลยนิยมมาตากอากาศที่เมืองนี้ เพราะว่าเมืองนี้อากาศดีตลอดทั้งปีนะครับ แล้วมาที่นี่ก็ต้องได้ชิมน้ำแร่ ได้ดื่มน้ำแร่ที่เป็นต้นกำเนิดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
รายละเอียดและสิ่งที่ต้องการต่างๆทั้งหมดอะไรเงี้ย
อร่อยไหมครับพี่อะ
เราก็เล่าให้ฟังว่าเราอ่ะก็เข้าใจในแง่ว่าแบบ
เข้มเรียลี่
วัฒนธรรมของคนที่นี่เขากินแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย วันนี้คือพอได้พาทุกคนเข้ามาถึงที่นี่เนาะแบบหายเหนื่อยมากเลยหายเหนื่อย
หายเหนื่อยมากเพราะว่า มันคือสิ่งที่เราฝันไว้จริงๆเราอยากพาทุกคนได้มาแบบ
มาที่นี่
ที่นี่ที่ที่เราเคยมาแล้วเรา
ใช่ แล้วมันสวย
ประทับใจ
ใช่แล้วมันสวยจริงๆแล้วให้
ที่นี่คือจะบอกเลยเป็นจุดท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่ง
ของจอร์เจีย จะบอกว่าดีใจเนาะไม่รู้จะพูดอะไรมันพูดไม่ออกพูดไม่ออก
โอ้สุดยอด ดีใจมากคือมันตื้นตันแล้ววันนี้เราพาทุกคนเนาะรวม พี่ๆที่มาร่วมทริปแล้วก็ลูกค้าแล้วก็ทีมงานโอ้ยพูดไม่ถูกละ
ใช่ ใช่ <laughs>
40 กว่าชีวิตนะครับได้มา
ใช่มาอยู่ที่นี่นะคะ
อยู่ที่นี่
ก็ดีใจจริงๆทำได้ละ ไปถ่ายรูปกันค่ะตื้นตันไปค่ะ
ค่ะ
หลังจากลงมาจากบนเขานะคะ พวกเรานะคะก็มาถึงที่พักของเราที่คัสเบกิในคืนนี้นะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นที่พักที่เป็น signature ของคัสเบกิเลยที่นี่คือ
The Room Kazbegi นะครับ เป็นอีกหนึ่งที่พักที่จองยากที่สุดในโลกนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
<laughs> วิวภูเขา
เดือนพฤษภาคมเช่นนี้คือ
ใช่
high season ของจอร์เจีย
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ทำได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกคนจะได้นอนในห้อง Mountain View มองไป
คือมองไปก็จะเห็นโบสถ์เกอร์เกติเลยสวยงามมากนะจ๊ะแล้วก็
เห็นภูเขา เทือกเขาคอเคซัสด้วยใช่ไหมฮะข้างหลังเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ก็จะบอกว่าอลังการมากจริงๆนะคะสำหรับที่นี่นะคะเดี๋ยวไปดูวิวภูเขากันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กูดาอูรีที่จอร์เจียนะคะ ก็พาทุกคนมาเล่น paragliding กันค่ะ ซึ่ง paragliding อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีความเสียวและผาดโผนมาก เดี๋ยวเราจะไปดูน้องอิ่มจังกันนะคะ นี่ 8 ขวบค่ะ วิ่งเลยลูก
ตื่นเต้นค่ะ แต่สู้ๆค่ะ ครั้งแรกที่เล่นอะไรที่แบบเสี่ยงๆแบบนี้ค่ะ
ชอบไหม
สนุกดีค่ะ
เป็นครั้งแรกของชีวิต
หนาวไหมครับ หน้าแดงเลย
หนาวมาก
ต้องมาซ้ำอีกครั้งสองครั้ง ต้องมากับอ้วนผอมเท่านั้นฮะ ปากหวานฮะเพราะเดี๋ยวจะได้ตั๋วโตเกียวฮะ จริงใจฮะ
พี่ๆคะตอนนี้เราอยู่ที่วิหารสเวติสโคเบอรี่นะคะ เป็นไฮไลท์ที่แนนบอกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในนะคะ อันนี้สร้างตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มรากฐานไม่ใช่มีแบบนี้นะคะ
อร่อยมากค่ะ
ก็วุ่นวาย ตื่นเต้นระทึกที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งในการผลิตไวน์แล้วใช่ไหมที่นี่มีอารยธรรมในการผลิตไวน์ยาวนานและเก่าแก่กว่า 8,000 ปี ที่นี่เป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว คือจะบอกว่าการตกแต่งด้านในของที่นี่นะคะ มีความสวยงามมาก เขาก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมให้เราเนี่ยได้ทดลองทำของกินประจำชาติของเขานะคะ นั่นก็คือขนมปัง มื้อเย็นวันนี้ของเรานะคะ ก็เป็นมื้อเย็นส่งท้ายที่ค่อนข้างพิเศษมากๆ